ฮันแน่ๆหากคุณผู้ชมกำลังมองหาเกมดีคุณภาพอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Leo Game จำหน่ายเครื่อง PS4 PS3 PS Vita 3DS และอุปกรณ์เกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line ID Facebook Fanpage หรือลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมเกมดีคุณภาพต้อง Leo Game เท่านั้นครับผม ของดีของแท้ต้องมีโลโก้ My Cast Gaming อยู่ติดอยู่บนปกด้วยนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีครับพบกับผม My Cast Gaming แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยกับ Battlefield HARDLINE นะครับผม เราก็เริ่มกันเลย Run Games โอเคนะฮะกำลังรันเกมอยู่ อันนี้คือ EP 1 นะฮะ สำหรับ part ที่แล้วเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะฮะของเนื้อเรื่อง Battlefield ฮะ แต่อันนี้เป็นเนื้อเรื่องจริง เนื้อเรื่องหลักก็ว่าได้นะฮะคุณผู้ชม ก็ไปชมกันต่อเลยจ้า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอเค continue เหตุความเดิมตอนที่แล้ว เราได้ไปจัดการกับพวกแก๊งค้ายา และกลุ่มค้ายาจนตายไปหนึ่งคนนะฮะ โดนจับได้หนึ่งคน โดยเราสองคนกับเพื่อนร่วมงาน แล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลย วิ่งไป โอเค ชึบชึบกำลังรอบเข้าบ้านคนอื่นฮะตอนนี้ ชึบชึบโอเค
Oh shit, that's Tab's crew up ahead.
เบาๆ
We don't want them to know we're coming.
ตึบตึบได้บูแล้วคุณผู้ชมฮะปึ๊บโอเค
Follow me.
ระวัง โอเค เอ้ย หลอดเหมือนฟ้าคายเลยฮะ ถ้าเกิดมันเห็นเราถ้าเต็มหลอดปุ๊บ มันจะสงสัยแล้วมันจะจัดการกับเรา เราต้องคอยระวังอะ
Stay back.
หลบหลบ หลบ
Come on, this way.
หลบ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 แป๊บ ไปหลังไป ทางนี้ ทางนี้ โอเค นำสิ นำสิคะ นำ นำ เอานำสิคะ
You're not gonna tell anyone we're doing this, right, partner?
โอ้โห มีเปิดประตูเล็กน้อย
Doing what, Detective?
คุณจะไม่บอกใครใช่ไหม
Attaboy.
เราทำอะไรกัน
Okay, come on.
โอเค เดินสายตูดอยู่นั่นแหละ ไปเจ๊ อย่าช้า อะไรให้พังใช่ไหม โอเค ให้พัง จัดการเอง
I got it.
ฉันทำเอง จะมองหน้าทำไมเนี่ย เป๊ะเหรอหน้าตากูหล่อใช่ไหม ไปก่อนเลยเธอสุภาพบุรุษจริงๆ
Sorry about that clusterfuck comment, by the way.
ขอโทษด้วยนะเรื่องที่เคยว่านาย
Sounds like it was a real mess.
มันก็เป็นแบบนี้จริงๆไม่ใช่เห รอไอ้
But you handled it.
มีด่าด้วย มี ด่า กู ด้วยนะมึง
What's your read on Stoddard anyway? We weren't partners long.
มีการมาขอโทษ โอเค
Stoddard's a bull,
ค่อยๆไป
and the world's his china shop.
กด O นี่คือหลบฮะ คือซุ่มย่อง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 ถ้าบทจะให้วิ่งก็ underlock ขึ้นนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ วิ่ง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 เอวิ่งฮะ โอเค ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค จำไว้นี่เป็นสนามหญ้า
Remember, this is Tap's turf.
ถ้ามีใครรู้เขาต้องรีบไป บอกแน่นอน
If anyone sees us, they'll tell them we're coming.
หลบหลบหลบมีคนสงสัยแล้ว เฮ้ยมีคนสงสัยแล้ว เฮ้ยมีคนสงสัยแล้ว ไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลยเฟลเลยจัด เอาใหม่ครับคุณผู้ชมให้ตายเถอะโรบินอ้อ เซ็งเป็ดกระดูกแพะเลยมึง
Remember, this is Tap's turf.
ค่อยๆย่องฮะตายตายตาย
If anyone sees us, they'll tell them we're coming.
แม่งเสือก เห็นอีก
We need to keep a low profile.
หลบปึ๊บ หมอบต่ำที่สุดนะเท่าที่จะต่ำได้ พร้อมยังอะไป โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ค่อยๆย่องนะคุณผู้ชมฮะ เรามาแบบเงียบๆเพราะมันอยู่4คน อ้ายมา4คน โอเคให้ไปก่อนใช่ไหม การมันเลย
Shit, hold on. Throw something to distract.
กด อ๋อให้ตายเออกูมาใกล้มาแล้วไอ้เหี้ย คว้างไปก่อน รอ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 
Nice.
ก็ลืม <laughs> พอเข้าไปใกล้แล้วแม่งเกือบไป เข้ามาข้างในแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เข้ามาในบ้านโหบ้านมึงนี่รกจริงดูมีแต่ขยะ อยู่กันยังไงวะเนี่ยสังคมแบบนี้รับไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ยืบยืบชืบ ยืบยืบยืบค่อยๆเป็นค่อยๆไป กด R3 เพื่อเป็นการล็อกดาวน์หรือเป็นการล็อกเป็น takedown ฮะคือการทำให้สลบ โอเค R3 คือการทำให้สลบนะ นี่เราต้อง
Just ahead.
หันมา อยู่ 2 ตัวเราต้องล่อไป
There's no way I'm getting past these two without taking at least one of them down.
ตัวหนึ่ง
Can you separate them?
ล่อไปแล้ว1ตัวฮะ ล่อไปแล้ว1ตัว อีก1ตัวทำไง Takedown หลับไปซะต่อยกระบาลอีกตัวหนึ่งทำไง takedown ดับหลับไปซะโอเค มาได้ยังคุณนาย ชักช้าจัง เดี๋ยวเสียงานหมด
Our men should be through here.
ค่อยๆย่องอะตามคุณนายไปเรื่อยๆ เฮ้ยว่าไงวะไอ้เหี้ยกำลังคุย
Evening, Tap.
เรื่องขายยากันอยู่เลย
Don't run, because I will chase you.
เนี่ย ใจเย็นอย่าเพิ่งหนีไปไหนโอ้ทำตีเนียนทำตีเนียน
We're looking for Tyson.
ทำตีเนียนใช่ไหมมึง
You her new partner?
โอเคทำตีเนียนได้จัดให้
She do that karate for you yet?
I study Krav Maga. Karate's waste bullshit.
เคสแมงก้าคาราเต้งี่เง่า
Tap and Tyson grew up together. White guys who got a taste for the hood.
ปากกาไทสันโตมา ด้วยกัน เป็นพวกคนขาว
Tap never left.
รสนิยมชอบแบบ
Stand up. Hands on your head.
ชิปกระโปรงหลัง <laughs> ลุกขึ้นมาเลยไอ้หอกหัก
Hey, Tyson, Tap, where is he?
เฮ้ยไทสัน
A lot of people looking for Tyson.
มีคนที่ตามหาฉันเยอะ
You watch the news, right? Dude's late low.
รู้ข่าวยังไอ้บ้า
Life expectancy in the game ain't so good.
ไอ้สิ่งที่คาดหวังมันไม่ดี
Yeah, we were hoping you could give us some insight into
เสมอไปหรอกนะ ใช่ เรากำลังคุยกันอยู่นั่นเนี่ย
Above my pay grade, Dell.
แล้ว ขึ้นเงินเดือนให้ฉันหรือไง
Nick, pick this guy.
มีการขอ เงินเดือนงั้นจับเขาเลยก็ได้
Thought you'd never ask.
โอเคมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอยู่แล้วแกนี่
Where you cops get off on this shit?
ฉันสาบานเลย ว่า แกคงไม่อยาก เป็นตำรวจไปอีก
Yeah, at first, then you just get bored.
แต่อย่างแรก แกคงไปอยู่ที่ใหม่ๆก่อนแล้วล่ะ
Tab.
เฮ้ยว่าไงอันนี้แท็บ
I am shocked, buddy.
ฉันตกใจมากเลยนะเนี่ย
Yeah, I got a subscription for that.
ฉันได้บริจาคมานะไอ้บ้า
I know you got warrants. I know you keep your coke around the corner under the dumpster.
<laughs> ฉันรู้นะว่าแกมีอะไรอยู่มีหมาย
I know little man who just ran off is probably doing it right now.
จับอยู่และ โคเคนของแกอยู่ ที่ไหน
And seriously, kid is way too young to be doing this shit.
ไอเด็กคนที่มันเพิ่งวิ่ง ไปอ่ะ แกเอาเขามา ใช้แรงงานแบบนี้
So yeah,
ตาย
we have to take you in for possession.
และฉันสาบาน ที่จะจับตัวแกได้ดีไหมฮะจับดีไหม
We will.
โอเค <laughs> สอน หายใจเลย
What do you want me to do?
แกต้องหาเจอให้ฉัน โอเคมึง Mission Complete ผ่านแล้วจ้ะ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ mission มีอีกยังไม่จบแค่นี้
Your earpiece fits?
หูฟังพิษ พอดีไหมนาย
Your wire?
และสายละ
Say something.
พูดได้เลยสักอย่างสิ
Benedict Arnold.
เอ๊ะ เบเนดิกอาโนใครมึงพูดถึงใครเนี่ย
Hey, knucklehead. You're not Benedict Arnold, and this isn't snitch work.
แกไม่ใช่เบเนดิกอาโนแล้วนี่
Walk in, verify Tyson's there, and leave.
ไม่ใช่งานขโมย เว้ย เข้าไปข้างในพิสูจน์
Nick, find Tap with your scanner.
แล้วทำไมพวกแกไม่เข้าเองวะ โอเคใช้สแกนค้นหาแท็บฮะ โอเค เย้เครื่องมือล้ำสมัยฮะสุดยอดเจ๋งฟุดๆไหน โอเคเจอแล้ว นี่โอเคสแกนแล้วโอ้โหมึง เดินกวนตีนกู
Your scanner's connected to every local and federal database.
มากเลย โอเค
Brave new world, partner.
ตอนนี้การสแกนเริ่มเข้าสู่โลกใหม่ฮะตอนนี้
Follow him with your scanner to make sure he doesn't blow this.
ซูมมีซูมมีซูมมีซูมได้จับจับเฮ้ยกูสแกนอยู่ไอ้เหี้ยใจเย็น เดินไป เดินไปเรื่อยๆ ไอ้นี่มันเชื่อใจไม่ได้ฮะต้องคอยติดตามตลอดเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ ต้องคอยระวัง
Help a brother out. Come on, just go home. I need to see Tyson. Relax. Get your shit under control.
โอเคให้มันรู้เรื่องหน่อย ปึ๊บ สแกนมาก่อน เข้าไปแล้วมันเริ่มเข้าไปแล้ว เริ่มเข้าไปแล้วฮะ ก็ต้อง ตามฮะตอนนี้
Come on, Tal, lead us to Tyson.
เดินไปไวดิไอ้ห่า
Just keep on that scanner.
กูนี่
Figure out who we're looking at here.
กูลองเดินอยู่เนี่ยสแกนไปก็สแกนมา เดี๋ยวสแกนหาข้างบนรอบๆก่อน
That guy's Scan around and listen in.
ปึ๊บ เฮ้ยนี่ไงไทสัน ไม่ใช่
Is Tyson around or not?
นี่เรือ
Copy that.
โอเคขึ้นมา ค่อยๆเดินขึ้นมาเร็วดิโอ้โหเดินช้าเหลือเกินนะคุณผู้ชมดู โอเคเร็วๆเร็วๆเดินเร็วๆเดินให้ไว อ้อยอิงอ้อยอิงอ้อยอิง อย่าอ้อยอิงสิหนูเอ้ย พี่เหนื่อยแล้วเนี่ย ว่าไงล่ะว่าไงมีไปก่อกวนนะ
That's Tyson.
ได้ปืน
Scan him.
มีปืน แล้ว
We need proof he was here.
There's no line of sight to Tyson.
โอเคมีปัญหาสบายมาก
Maybe he'll move.
ไทสันอยู่ไหนวะเดี๋ยวหา
Shit isn't safe right now.
น่าจะใช่หรือเปล่า สแกนมันก่อนนะฮะตอนนี้ที่เราส่งขึ้นมาฮะสายสืบ
Just have a seat. I'll see what I
อะไรวะมันคืออะไรเนี่ย
No problemo. <laughs> No problem at all.
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยส่องสิโอ้ โอ้มึงนั่งสบายใจเฉิบเลยนะ What the fuck ให้ตายเหรอโรบิน ไหนไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
Who the hell is this?
No idea.
ไอหัวงอกนี่เหรอไท สัน
What do you want to do here?
Scan as many of those guys as you can.
ปึ๊บไอ้นี่ไอสองคนนี้หายไปไหนวะเนี่ย
Oh, shit. They're after Tyson.
เฮ้ยเจอไทสันแล้ว
Now! CP, this is 13. We've got gunshots. We're engaging.
Gunshots reported at 3rd and 33rd.
เฮ้ยแล้ว ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมาเต็มเลยศัตรู โอเค โอ้โห รีบออกมาให้ไวเลยไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว โอเคหาก่อนหาตัวไอ้เหี้ยนี่ยังนั่งอยู่อีกมึงเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก เร็ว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  โอเคพร้อมยังอ่ะไป ได้ใช้ของแล้วมึงกูได้บู๊แรงแล้วคราวนี้
I got your back. Arrest these guys.
ปืนอ่ะปืนอ่ะเฮ้ยปืนกูไม่ใช้ โอเคปืนปืนปืนอยากได้ปืนตอนเนี้ย แป๊บนึงเดี๋ยวขอคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขอดูปืนก่อนนะ ว่าปืนออกยังไงเนี่ยปืนปืนปืน เฮ้ยปืนอะ ปืนอะปืน เฮ้ยหรือว่ามันให้ไปจับก่อน อ๋อให้เราไปจับก่อน อ๋อสามารถ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอมอบก่อน ฟึบอ๋อแล้วสามารถฟิตได้เป็นหมูอะกด L1 เพื่อทำการฟิต
Freeze!
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดเลยหยุด
The guy shooting up the place.
เลยอ่ะหยุดเลย
Who are...
หยุดเลยขอล็อกตัวก่อน เฮ้ยมันจะยิงทำไมเนี่ย เสียงมันดัง โอเคไป อันนี้การถือปืนจับปืนนี่เขาทำสมจริงมากนะฮะต้องห้อยฮะ มือต้องห้อยปืนมันหนัก
I think I know that guy.
ขอไปฟิตกัน ฟิตใกล้
Scan him and see if he's got warrants.
ๆฟิต อ๋อมีเป่ากระบาลด้วยโอเคฟิตแล้วก็เป่า
Police, you're under arrest.
อาจ้ามาจับก่อน อย่าขยับอย่าตุกติก
Nice, Mendoza.
CP, send a pickup.
โอเค สามารถ ก็คือว่าเมื่อกี้เราสามารถจับคนที่มีหมายจับอยู่ได้นะเราจะได้แต้มเพิ่ม แต่ว่าเราไม่ยิงฮะเราแบ็ค จะให้สลบไปแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เข้าไปในบ้านนู้นได้ เฮ้ยมันเริ่มยิงกันแล้วแน่เลยเนี่ย ข้างหน้ามีหนึ่งทางขวามีหนึ่ง ข้างบนมีสาม กูบูเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเว้ย กูบูเลยดีกว่าเสียเวลามานานแล้วมัวแต่ย่องไม่ทันใจวัยรุ่นเว้ย เฮ้ย โอเค เฮ้ยยิงไม่โดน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  ยิงไม่โดนเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหตาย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  โอ้โหตายมากยากมากเลยแล้ววุฒก็อะไรก็ไม่รู้ห่วยแตกห่วยแตกเอ้ย รัวไป โอเค เก็บของก่อน มัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละยิงแม่งเลยสาดไปเลยเอาให้สะ เอาให้สะใจไปเลยเอาให้สะใจอย่างเงี้ยไง บ่นอะไรสายบูเว้ย เข้าใจไหมคำว่าสายบู ไม่จับโดยละม่อมเว้ยแม่งลีลา ไม่สนใจปล่อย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  ลุยลุยลุยขึ้นไปนำไปดิผู้หญิง คุณผู้หญิงฮะโหทำงานกับมึงนี่กูเหนื่อยใจจริงๆเลย ต้องใช้ปืนไฟฟ้าฮะตัวนี้
Police. Don't make a move.
เฮ้ยยิงไม่ได้จับ ล็อกแม่งเลย ทีนี้เราต้องรีบไปหาไทสันนะฮะ นี่ เฮ้ยที่อย่างงี้มึงมายิงได้แป๊บนึงฮะ
Freeze.
นี่ใกล้ๆแล้ว เฮ้ยมีคนสงสัยมีคนสงสัย เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้ ถ้ายิงปืนมากๆมันจะได้ EXP น้อยหน่อยนะแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดจับเท่าไหร่ ถนัดยิง ปึ๊บ
Check the classrooms.
อยู่ไหนอะคุณเข้าไปข้างในฮะ ซึบ ต้องสแกนหาข้อมูล นี่ ไงเจอแล้ว
Scan to see if there's any evidence we can track back to Tyson.
โอเคได้มาแล้วข้อมูล อันนี้คือข้อมูลลับนะฮะได้มาแล้ว ได้โอเค อันนี้กล่องคือว่า จะเดี๋ยวโอเค
Watching Stoddard.
He'll probably be flattered.
โอเคโอเคโอเค โอเคแบ็กกลับไป เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้คือกล่องเก็บของอ๋ออาวุธเหรอ มีซื้ออาวุธด้วยแน่นอนจริงๆ ปึ๊บ อุปกรณ์เทคโนโลยีนี่ล้ำจริงๆฮะคุณผู้ชม หนึ่ง สแกนก่อน ปึ๊บนี่สแกนฮะ ซื้อ สแกนเรียบร้อย ปึ๊บโอเคข้อมูลสำเร็จ อยู่ไหนวะ ขึ้นไปข้างบนโอเค กล่องที่กล่องที่กล่องที่กล่อง โอเคฟืบเรียบร้อย
Nick, check this out.
Did you find Tyson?
เปิดไป ให้ไว อย่าลีลา อ้าวที่นี่ไม่มีไทสันอยู่เหรอ คงทิ้งวิดีโอไว้สินะ โอเค
Ty, look at this. Tyson was never here. It was a video chat.
Can we reconnect?
นี่ไง โทรเลย ติดต่อฮะสายตรงกับไทสัน เฮ้ยอะไรของแกวะ
You cops led them right there.
แกมีเอาตำรวจมาด้วยเหรอ
Sorry, but you're the asshole they were trying to kill.
Hello, Tyson.
ทุกสิ่งมันกำลังแย่เข้าไปใหญ่
This just got worse.
คนของ แกตายหมดแล้ว
Hey, your friend Tap took off. Think all your guys are dead.
ตายคนของมึงอะตายแล้วโง่ แม่งเอ้ย อีมันไม่ได้เรื่องจริง โมโหโมโหโมโหฟังนะ คนพวกนั้นไม่ใช่คนของฉัน
Who's trying to kill you, Tyson?
ฉันแค่ทิ้งของให้พวกมันเฉยๆใครพยายามที่จะฆ่า เธอ
Tell us where you are.
ไม่มีอะไรจะถามแล้วใช่ไหม
We can protect you.
นายอยู่ไหน พวกใครปกป้องนายฉัน
Damn it.
ไม่ไว้ใจ
Now what?
Tyson's dead.
ขอโทษด้วยโอเคหาสัญญาณฮะ
CP, this is 13. We need a trace route on the outgoing IP connection.
แต่ สันตายแน่ถ้าพวกเราไม่เจอเขาก่อน ในสามเราต้องการให้แกะรอยการตัวออกไป กำลังดำเนินการ พวกเราคอนเน็กแล้ว
Copy that. Let's go.
ขอเวลาสักนิดหน่อยนะ
They're gonna need more than a few minutes.
งั้นเราไปกันเถอะพวกเขาต้องการเวลาสักนิดนึงโอ
So we know what Tyson was up to.
เค ไปพร้อม
No idea where he is.
พวกเรารู้ว่าที่เขาทำงานที่นี่ โอเคฮะออกไปข้างนอกเดี๋ยว อ้าว ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ <laughs> เจ๊กไอ้เหี้ยเจ๊กบ้ามึงอยู่ดี มากระทุ้งเขาได้ไงเนี่ย
Dawson, we gotta get out of here.
เฮ้ยพวกมันยังอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยทำไงดี เร็ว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  ให้ไวเลยให้ไวเลยเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ เยสเพลงแรป อะไรพยายาม stealth ให้มากที่สุดอย่าให้มันสงสัย
Hands up.
Take down หมู่
You're under arrest.
อาจารย์
I got this one, Nick.
ล็อกก่อน เก็บทีละตัวนะฮะ อาจารย์ชกแม่งเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยต้องยิงกูทำไมกูอุตส่าห์จะจับมึง
10-4-13.
ดีๆแล้ว
Be careful out there.
เฮ้ยมาแล้วพวกมันมา พวกมันมาพวกมันมาใจเย็น ผมแม่งมาเยอะเลย พวกมันมาพวกมันมา ไม่สนนะยิงถ้ายิงเห็นก็เห็นนะ โมโหแล้วเว้ยเฮ้ยมีลูกซองด้วยเก็บยังไงวะ เก็บไม่ได้คุณผู้ชมเก็บไม่เป็น จับโดยละม่อมไม่ได้ฮะ ต้องเล่นอย่างนี้ ไปวิ่งไปที่รถให้ว่าไอ้เหี้ยมีคนขับรถมาให้ด้วย นิดนึง โอเคขึ้นรถ ไปกัน ครับลุยแล้วฮะ
Thanks, CP. Send me the info.
Go to the
Your friend Tyson has no idea what's heading his way.
car โอเคนั่งรถไปแล้วฮะตอนนี้ก็จะไปหาตัวไอ้คนเมื่อกี้กันบุคคลลึกลับ ที่มันบอกว่ามันเก่งนักเก่งหนา ก็จะไปดูมันนี่มันจะเก่งจริงไหม มาลงแล้ว หยุดนี่หยุดอันนี้พวกเราเอง ไปกันเถอะ โอเคปิดประตูอยู่ โอเคพังประตูเข้าไปเลย
Give it the boot, Mendoza.
โอเคพังแม่งเลยเดี๋ยวนี่ แน่
You know you need a warrant for that.
Play nice, boys.
คุณก็ รู้ว่าคุณต้องมีหมายสารนะ
Something tells me you've got your civil liberties memorized.
We're not here to arrest you.
บางครั้งก็เหมือน นาย
You need to go now.
ได้ห้องใหม่นะเพราะเราไม่ได้จับคุม คุณ
Let me get my stuff. Hey, how about you tell us what the hell's going on, huh?
เดี๋ยวฉัน เอาของแป๊บ บอกได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ
Spreadsheets.
คุณรู้ไหมว่าฉันอยู่บ้านทั้งวัน ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นฉันไม่ได้ออกข้างนอกมาเป็นปีแล้ว
Look, can we talk
เนื่องจากว่า มีคนยิงกันอะเฮ้ย ไอ้เยี่ยมตามมาถึงนี่เลยเหรอ เฮียเอาละ ไอ้เวรเอ้ยโอเคฉันโดนยิงเฮ้ยกูแผลไว้ก่อน
I'm putting pressure on you, all right?
มึง ใจเย็นนะรอน รอแป๊บหนึ่ง กดแผลอ๋อ กดแผลของคู่หูของเราเอาไว้ ฮะ
Just hang in there.
อันนี้ล็อกขึ้น ดัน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 โอเคเจ็บเห รอ
I'm not leaving you.
อันนี้
Fuck off!
เฮ้ยมายังอ่ะ เฮ้ยลูกโม่ด้วยไอ้เหี้ยช่วยกันยิงฮะ ไม่ผิดมือหรอกเว้ยไม่ผิดมือหรอกเว้ย ช่างหัวมัน เฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยกดแผลไว้โอ้โหเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกดไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลาหน่อย เธอรอนอย่าเพิ่งเป็นไรนะ
Kai.
เธอ
Kai.
รีโหลดเร็วๆ สิ
Kai, look at me. Kai, stay with me.
โอเค เฮ้ยอยู่ไหน ไปอยู่กับฉันก่อนอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวกูเก็บมึงทำให้เพื่อนกูโดนยิง มึงต้องชดใช้เก็บแม่งแหละ โอ้ ดูแลเธอไปด้วยยิงไปด้วยตายเหรอโรบิน เป็นอะไรที่ยากมากเฮ้ยอย่าตายนะมึง
Kai! Kai!
โหมันทำเหมือนจริงมากเลยเฮ้ยอะไรอะ
Christ!
ไอ้สันมีรถเข้ามาด้วย เฮ้ย โอ้โหตำรวจหรือโจรเนี่ยมองไม่ถูกแล้วมองไม่ถูกแล้วมองเฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็วยิงกูหน่อยดิไทสันช่วยหน่อย โอเค โอ้ตำรวจมาแล้ว เดี๋ยวเราตำรวจ อ๋อเขาก็ตำรวจ เราเป็นตำรวจเท่านั้น โอ้ รักษาแผลผู้หญิงเนี่ย
Good evening to you too.
ไอ้ไทสัน เดี๋ยว
Oh, him?
He does spreadsheets.
<laughs> มันสวัสดีเลยไทสัน ไอ้โอเคฮะตายไทสันโดนจับตัวฮะ อย่างมันนะคุณผู้ชมถ้วยเด้งด้วยอ้อ ก็โอเคฮะผมขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เจอกันใหม่ฟ้าสางสวัสดีครับ จ้า
PlayStation.